กล้อง LK รุ่น X13 กล้องติดรถยนต์คุณภาพสูง ผลิตด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมคงทน ลวดลายทันสมัย ที่สามารถบันทึกภาพวิดีโอได้ในระดับ 4K ให้ภาพคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ใช้ชิปเซ็นเซอร์โซนี่คุณภาพสูง ซึ่งจะช่วยในการบันทึกภาพในเวลากลางคืน และในที่ที่มีแสงน้อยให้มีความสว่างยิ่งขึ้น และยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ กล้องหน้าสามารถบันทึกภาพสูงสุดได้ 4K มุมมองภาพกว้างถึง 170 องศา กล้องหลังสามารถบันทึกภาพสูงสุดได้ 1920p ให้ภาพมุมมองกว้างถึง 160 องศา การบันทึกภาพเป็นแบบวนลูป เมื่อหน่วยความจำเต็ม กล้องจะลบไฟล์เก่าเอง และเริ่มต้นบันทึกภาพต่อเนื่องโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีโหมดให้เลือกมากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดบันทึกต่อเนื่องขณะจอดรถ 24 ชั่วโมง เมื่อต่อชุดสาย Field Tab โหมดเชื่อมต่อ Wi-Fi สามารถดูคลิปและดึงคลิปลงในมือถือผ่านแอปพลิเคชันได้อย่างง่าย โหมดจับแรงสั่นสะเทือน โหมดปรับความสว่างอัตโนมัติในที่มืด โหมดจับภาพกลางคืน โหมดตั้งค่าป้ายทะเบียน โหมด G Sensor สามารถล็อกไฟล์อัตโนมัติเมื่อมีเหตุการณ์ชนหรือว่ากระแทกอย่างรุนแรง และยังสามารถรองรับ Memory Card ได้ถึง 128 GB รองรับเมนูภาษาไทยและภาษาอื่น ๆ ที่สำคัญแบตเป็นแบบ super capa ทนความร้อน ไม่บวมไม่ระเบิดไม่แตก สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำกล้อง LK รุ่น X13 นะคะ ก่อนอื่นเราจะมารู้จักกับอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนค่ะ กล้องหน้า สายชาร์จหรืออะแดปเตอร์ ชุดกล้องหลัง รุ่นนี้นะคะ สามารถต่อเป็นกล้องถอยได้ด้วยนะคะ วิธีการติดตั้งก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องใส่ Memory Card ลงไปก่อนค่ะ ซึ่งช่องใส่ Memory Card ก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะสามารถรองรับ Memory Card ได้สูงสุดถึง 128 GB เลยค่ะ เมื่อใส่ Memory Card เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำเอาสายชาร์จหรือว่าอะแดปเตอร์มาเสียบเข้ากับตัวกล้องบริเวณนี้ค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะนำเอาสายของกล้องหลังมาต่อเข้ากับช่องข้างๆกันค่ะ และเมื่อทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาโหลดแอปพลิเคชันกันก่อนค่ะ ซึ่งวันนี้จะขอแนะนำเป็นแอปพลิเคชันนี้ค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะคะ เมื่อเข้าสู่แอปพลิเคชันนะคะ เราก็จะต้องกดเพิ่มเครื่องบันทึกค่ะ จากนั้นนะคะเขาก็จะมีคำแนะนำต่างๆค่ะ มาให้เราได้อ่านนะคะ เราก็จะต้องเซตค่าตามนี้เลยค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วค่ะ กดเชื่อมต่อ Wi-Fi เลยนะคะ โดยเราก็จะเข้าไปที่ชื่อ Wi-Fi ของตัวกล้องนะคะ จากนั้นค่ะ กดรหัส 12345678 นะคะ ซึ่งชื่อแล้วก็ password นะคะ สามารถเปลี่ยนได้ในภายหลังในแอปพลิเคชันนะคะ หลังจากเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะคะ เราก็จะกลับไปที่แอปพลิเคชันค่ะ และกดเชื่อมต่อได้เลยนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่หน้าหลักของแอปพลิเคชันค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับสัญลักษณ์ต่างๆ บนหน้าจอแสดงผลและวิธีการตั้งค่าเบื้องต้นกันค่ะ ซึ่งบนหน้าจอแสดงผลก็จะประกอบไปด้วยชื่อรุ่น ก็จะเป็น LK X13 ความชัดอยู่ที่ 4K ถัดไปนะคะก็จะเป็นวันที่และเวลาค่ะ แล้วมาดูปุ่มขยายภาพตรงกลางขวามือกันบ้าง เมื่อกดเข้าไปนะคะ ภาพก็จะขยายค่ะ ซึ่งจะเป็นการหมุนหน้าจอทำให้เราได้มองภาพแบบแนวนอน ชัดเจนและเต็มตายิ่งขึ้น ซึ่งก็จะมีการตั้งค่าการถ่ายภาพและการเรียกดูภาพย้อนหลังนะคะ และถ้าต้องการกดออกนะคะ เราสามารถกดไปที่ปุ่มย่อภาพได้เลยค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นกล้องที่มีลูกศรค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการเปลี่ยนมุมมองภาพค่ะ จากกล้องหน้ากด1ครั้งจะกลายเป็นกล้องหลังค่ะ มาดูในส่วนของการเล่นซ้ำนะคะ หรือว่าการเรียกดูภาพคลิป หรือว่าบันทึกคลิปย้อนหลังนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คือแกลเลอรี่ค่ะ ก็จะมีการรวมคลิปรวมรูปไว้ที่นี่นั่นเองค่ะ ถัดไปก็จะเป็นรูปกล้องที่ใช้สำหรับการถ่ายภาพค่ะ แล้วก็มาดูวิธีการตั้งค่ากันบ้างนะคะ โดยการที่เราจะกดไปที่รูปเฟืองค่ะ สำหรับการใช้งานครั้งแรกนะคะ เราก็จะต้องไป format memory card ก่อนค่ะ เมื่อเลือก format แล้วนะคะ ก็สามารถกดตกลงได้เลยค่ะ และในส่วนของความคมชัด รุ่นนี้ความคมชัดจะอยู่ที่ 4K และมาดูต่อกันที่สวิตช์การบันทึกนะคะ ก็คือการบันทึกคลิปวิดีโอโดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นระยะเวลาของวิดีโอนะคะ ซึ่งก็จะมีความยาวให้เลือกไม่ว่าจะเป็น 1 นาที 3 นาที หรือว่า 5 นาทีนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นการบันทึกแบบวนลูปค่ะ เมื่อหน่วยความจำเต็มแล้วตัวกล้องก็จะบันทึกอย่างต่อเนื่องโดยอัตโนมัติค่ะ และมาดูโหมดบันทึกฉุกเฉินหรือว่าโหมด G Sensor กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบันทึกไฟล์อัตโนมัติ เมื่อมีเหตุการณ์ชนหรือว่ากระแทกอย่างรุนแรงนะคะ เขาก็จะมีการล็อกไฟล์ไว้นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมีโหมดจอดรถหรือว่าการบันทึกแบบ Time Lapse ระดับเสียงของลำโพง การพลิกภาพหรือการกลับด้านภาพ และในส่วนของชื่อ Wi-Fi และรหัสนะคะ เราสามารถแก้ไขข้อมูลได้ด้วยตัวเองง่ายๆค่ะ โดยการกดแก้ไขข้อมูล Wi-Fi ของเครื่องบันทึกนะคะ จากนั้นค่ะก็เปลี่ยนเป็น User ที่เราต้องการได้เลยค่ะ เราสามารถ Create ได้เลยนะคะ แล้วเมื่อได้ชื่อของ Wi-Fi แล้วนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนรหัสกันค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดตกลงได้เลยค่ะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นการเรียกคืนการตั้งค่าจากโรงงานค่ะ ก็จะเป็นค่าเดิมๆของตัวเครื่องนั่นเอง แล้วมาดูวิธีการเรียกดูภาพดูคลิปย้อนหลังกันค่ะ ซึ่งเราก็จะสามารถบันทึกคลิปลงในมือถือได้ด้วยนะคะ โดยการที่เราจะไปคำสั่งเล่นซ้ำนะคะ ก็คือแกลเลอรี่รวมคลิปรวมภาพนั่นเองค่ะ เมื่อกดไปแล้วนะคะ เขาก็จะมีแยกประเภทให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาพจากกล้องหน้านะคะ แล้วก็ภาพจากกล้องหลังค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็นวิดีโอปกติ วิดีโอฉุกเฉิน แล้วก็รูปภาพนะคะ และหากเราต้องการดูคลิปไหนนะคะ ก็สามารถกดไปที่คลิปนั้นได้เลยค่ะ ซึ่งเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้ค่ะ จะมีปุ่มลูกศรซ้ายขวานะคะ เป็นการเล่นวิดีโอถัดไปนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มหยุดปุ่มเล่นนะคะ และหากเราต้องการนำคลิปนั้นๆเข้าโทรศัพท์มือถือนะคะ เราก็จะต้องไปที่คำสั่งเลือกค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะไปเลือกคลิปที่เราต้องการนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์เครื่องหมายสีฟ้าอยู่นะคะ เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ก็จะมีแถบเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คลิปวิดีโอแล้วก็รูปภาพก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเราแล้วค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปชมภาพเหตุการณ์จริงบนท้องถนนสำหรับกล้อง LK รุ่น X13 จะชัดแค่ไหนไปชมกันค่ะ